สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องปั๊มลมสูญญากาศแบบพกพานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อเปิดออกมาแล้วจะมีหัวอัดอากาศเลือกได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ตัวอย่างการอัดอากาศเข้าไปนะคะทำได้โดยการเลือกหัวที่เหมาะสม เช่นถ้าคุณลูกค้าเลือกเป็นห่วงยาง สามารถเลือกหัวที่เหมาะสมประกอบเข้าด้วยกัน
ให้บีบตรงจุกยางเล็กน้อย
หลังจากนั้นนะคะ ให้เสียบเข้ากับห่วงยาง พร้อมกดปุ่มเปิดเครื่อง กดติดกัน2ครั้งค่ะ สาธิตวิธีการสูบลมออกง่ายๆ โดยเปิดที่ฝาเครื่องออก และใส่ของเข้าไปในถุงซีล ให้คุณลูกค้าเช็คถุงซีลนะคะ ว่าได้ปิดแน่นหนาเป็นอย่างดี หลังจากนั้นหมุนฝาออก และนำเครื่องใส่เข้าไปให้ตรงกัน กดติดกัน2ครั้งเพื่อเปิดเครื่องค่ะ หลังจากสูบอากาศออกหมดแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม1ครั้งเพื่อปิดเครื่องก่อนถอดออกทุกครั้งค่ะ ตัวเครื่องสามารถสูบลมออกได้ประมาณ 65% เนื่องจากความสามารถของเครื่องสูบแบบพกพานะคะ ทางเราไม่แนะนำให้ใช้กับสินค้าที่ยับง่าย คืนตัวยาก หรือสินค้าที่บอบบาง เพื่อป้องกันการเสียหายของเนื้อผ้านะคะ นอกจากนี้เครื่องยังสามารถเป่าฝุ่นที่ไม่ต้องการออกไปได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เครื่องยังสามารถเปิดไฟได้ถึง 3 ระดับ นอกจากนี้ยังเป็นไฟฉุกเฉินได้อีกด้วยนะคะ การชาร์จไฟนะคะทำได้โดยการใช้สายชาร์จที่มีมาให้กับตัวเครื่อง และเสียบชาร์จได้เลยค่ะ เมื่อชาร์จไฟเต็มแล้ว ไฟแบตเตอรี่จะขึ้นเป็นสีเขียว ให้ลูกค้าถอดออกทันทีนะคะ ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ค่ะ ข้อควรระวังสำหรับลูกค้าในการใช้งานนะคะ ตัวเครื่องสามารถใช้ต่อเนื่องกันไม่เกิน 15 นาทีค่ะ
และคุณลูกค้าไม่ควรใช้งานกับเครื่องชาร์จเร็ว
และไม่ควรนำมือไปบังช่องลมขณะใช้งานค่ะ ลูกค้าสามารถศึกษาการใช้งานเพิ่มเติมได้กับคู่มือที่มีมาให้พร้อมกับตัวเครื่อง หรือสแกน QR Code สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามชม